ครับสวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับวิดีโอคลิปพระเครื่องนะครับวิดีโอคลิป สั้นๆนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ธนบัตรของเก่าสะสมนะครับพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางต่างๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับมาทำคลิปสั้นนะครับ เกี่ยวกับพระเหรียญนะครับพระเหรียญ <coughs> ก็จะเป็น หลวงปู่ศุขนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรุ่นมั่งมีศรีสุขนะครับรุ่นมั่งมีศรีสุขนะครับผมมาพร้อมกล่องเดิมเลย นะครับผม นะครับด้านในก็ เป็นแบบนี้ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับก็ใช้คำว่ารุ่นมั่งมีศรีสุขก็น่าจะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ปีพ.ศ.ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะปี2540ป่ะนะครับลองดูอีกทีนะครับอันนี้ไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่คิดว่าคาดว่าน่าจะใช่นะครับปี2540นะครับผมก็พระอยู่ในกล่องนะครับเก็บเดิมๆเลยครับไม่มีสนิมเขียวนะครับไม่มี คราบอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะหยิบออกมาดูนะครับขออนุญาตจับห่วง นะครับผม นี่ครับ ก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นเหรียญรูปไข่หลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรุ่นมั่งมีศรีสุขนะครับผม ก็ด้านหน้าจะเป็น องค์หลวงปู่ศุขนะครับนั่งขัดสมาธินะครับผม ก็เป็นเหรียญนะครับ ใช้คำว่าพิมพ์นะครับใช้คำว่าพิมพ์เดียวกับเหรียญ รุ่นแรกๆที่โด่งดังนะครับหลักหลายๆบาทแล้วนะครับไปไกลมากๆแล้วนะครับด้านหน้าก็เป็นหลวงปู่ศุขนั่งขัดสมาธินะครับ มีข้อความเขียนว่าพระครูวิมลนะครับคุณากรนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ด้านล่างมีพ.ศ.กำกับนะครับ2466นะครับผมก็เป็นปีที่จะสร้างเหรียญรุ่นแรกนะครับผม ก็เป็นเลขไทย2466นะครับผม นี่ก็จะมาพร้อมกับห่วงเดิมเลยนะครับไม่ได้ผ่านการเลี่ยมไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับผม นี่ครับด้านหลังก็จะ เป็นลักษณะนี้เป็นอักขระเลขยันต์แล้วก็ ขอบข้างก็จะมีจุดไข่ปลานะครับผม ก็เป็น เหรียญที่ ในกลุ่มนะครับในกลุ่มหลวงปู่ศุขก็เป็นเหรียญที่มีคนเก็บสะสมนะครับเหรียญรุ่นมั่งมีศรีสุขนะครับราคายังไม่ไปไกลนะครับ ราคายังไม่ไปไกลเลยก็ ลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บสะสมนะครับเนื่องจากว่า มีประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีพิธีการจัดสร้างที่ดีนะครับชื่อรุ่นของเหรียญก็เป็นสิริมงคลนะครับ ที่ว่ารุ่นมั่งมีนะครับศรีสุขนะครับก็ เป็น อีกหนึ่งรุ่นที่พิธีการจัดสร้างดีแล้วก็ชื่อรุ่นเหรียญก็เป็นสิริมงคลต่อผู้ที่เช่าหาบูชา นะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทอมเมืองกาญจน์มีไว้ครอบครองนะครับแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ หาเช่าหามาบูชากันไว้นะครับเพราะราคายังไป ไม่ได้ไกลมากนะครับราคาไปไม่ได้ไกลมากแต่ว่าพุทธคุณก็มี ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ประสบพบเจอนะครับเป็นประสบการณ์กัน มามากแล้วนะครับด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็ โชคลาภนะครับค้าขายนะครับโชคลาภค้าขายนะครับรุ่นมั่งมีสีสุขเนี่ยแนะนำให้สำหรับผู้ที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับห้างร้านนะครับร้านค้าร้านขายนะครับจะเล็กหรือจะใหญ่นะครับแนะนำให้มี หลวงปู่ศุขรุ่นมั่งมีสีสุขนะครับไว้บูชากับร้านหรือว่าบูชาติดตัวนะครับ ผมเชื่อว่าจะทำให้กิจการนะครับที่ขายดีอยู่แล้วนะครับ จะขายดียิ่งขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ดึงดูดลูกค้านะครับให้เข้ามานะครับในร้านนะครับ ให้เข้ามานะครับเลือก ซื้อนะครับเลือกซื้อเลือกใช้บริการของร้านของท่านนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่ อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้มีไว้นะครับติดตัวมีไว้ติดบ้านมีไว้ติดร้านค้านะครับผม หากเพื่อนๆนะครับ ท่านไหนนะครับสนใจนะครับแล้วก็เผอิญผ่านมาเห็น คลิปวิดีโอที่ผมได้จัดทำนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อนะครับขอเช่าหาบูชาหลวงปู่ศุขนะครับรุ่น มั่งมีสีสุขนี้ได้นะครับ สะดวกโทรนะครับโทรได้ที่เบอร์นะครับฟังชัดๆนะครับ 0953982533 นะครับ หรือว่าสะดวก add ไลน์ add ได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับจะขึ้นชื่อว่าทอมเมืองกาญจน์นะครับในไลน์ นะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมก็ติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับของเดิมๆเลยพิธีการจัดสร้างดีมากนะครับ ก็ขออนุญาต มีพิธีบวงสรวงกับหลวงพ่อ สุขนะครับหลวงปู่สุขนะครับ เป็นอีกหนึ่งพระเกจินะครับเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่โด่งดังของจังหวัดชัยนาทนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่สุขนี้นะครับชื่อเสียงท่านมีมา ช้านานมากๆนะครับทั้งคนเล่นหาพระยุคเก่าแล้วก็ คนเล่นหาพระยุคใหม่ๆสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับงบน้อยและต้องการใช้พุทธคุณของพระจริงๆนะครับทอมเมืองกาญจน์แนะนำเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรุ่นมั่งมีสีสุขเนี่ย นะครับไปบูชานะครับแล้วท่านจะประสบพบเจอกับความมั่งมีสีสุขจริงๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปทำสั้นๆนะครับผมก็ยังไงก็ฝากนะครับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับคลิปวิดีโอของ ช่องทอมเมืองกาญจน์ Amulet นะครับทอมเมืองกาญจน์พระเครื่อง Amulet นะครับเป็นพระเครื่องราคาย่อมเยาช่องนี้ทำมาสำหรับคนงบไม่สูงมากนะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่สามารถเช่าหาได้นะครับ ตามกำลังของ มนุษย์เงินเดือนตามกำลังของ ผู้ที่เพิ่งหัดสะสมพระนะครับใหม่ๆนะครับ ก็พระส่วนใหญ่ของผมก็จะต่ำกว่าปี 2500 ลงมานะครับผมพระ24 กว่าๆก็มีบางรุ่นนะครับ ลองเปิดไล่หาตามวิดีโอนะครับของช่องทอมเมืองกาญจน์ Amulet ได้เลยนะครับผม ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ยังไงทอมเมืองกาญจน์ขอ จากไปก่อนแล้วกันกับเหรียญหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นมั่งมีศรีสุข นะครับผมยังไงก็รอเจ้าของมา นิมนต์นะครับ ไปบูชานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม